ทุกคนวันนี้เรามากินลิ้นจี่ต้นที่บ้านของเราเองทำไมพ่อไม่มองกล้องเลย โชว์หน่อยสิ
นี่ไง
นี่ไอ้ที่เอามานะคะ
นี่ไง
นี่ของกระตัง
นี่ไง
เนี่ย
นี่ไง นี่ไง
เห็นไหมนี่เดี๋ยวต้นอยู่ตรงนี้เลยดูสิ แดงดกละต้นไม่ได้สูงนะคะเราเก็บกินง่ายมาก อร่อยหวานหวานกำลังดีเลยค่ะทุกคนกำลังแบบ แดงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินโชว์นะคะพ่อลูกเขากำลังแกะอยู่นะคะ นี่ มันออกเปรี้ยวหวานแต่ไม่ได้เปรี้ยวมากนะคะ มันจะออกแบบ
ทำไมแม่
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม จะเอา3ลูกนี้ไป
ทำไมแม่คะ
นี่นะคะคุณพ่อกำลังแกะอยู่เลยนะคะแกะให้น้องกระตังไหนโชว์หน่อยสิน้องกระตังโชว์เนื้อมาหน่อยนี่กินดูสิครับ อร่อยไหมครับ
อ่ะ
นี่
มันลิ้นจี่
พ่อเตอร์ได้แกะเนื้อมันหน่อยว่าเม็ดมันใหญ่ไหม
เม็ดเหรอ
เนื้อโชว์หน่อยสิเนื้อมันเยอะนะ นี่ลูกมันเห็นไหม
นี่ไง
เห็นไหมโอ้ยฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน
อืม
อร่อยนะจะบอกให้นี่ลิ้นจี่ที่บ้านของเราเองนะคะ น้องกระตังทานแบบอร่อยอร่อยมากๆเลย กระตังชอบไหมครับ
พ่อครับ
ตังกินทุกวันเลยใช่ไหมลูก
ใช่
นี่
ถ้ากินเยอะคือมันจะแตก
อ๋อนี่สวยมากเลยนะคะเห็นไหม เจ้าเนี่ยนะคะต้นที่บ้านของเราเองนะ มันสวยมากๆเลยทุกคน มันอร่อยนะคะ
ตกแล้ว
หน้าคุณพ่อคือฟินมากเลยนะคะหน้าต้องหวานกว่านั้นค่ะเพราะว่าต้นมันหวาน <laughs> แต่มันหวานจริงมันหวานจริง
มาลอง
นี่มันเปรี้ยวนิดเดียวนะคะก็รสชาติลิ้นจี่แหละไม่ต้องซื้อเลยนะคะของเรานี่เดี๋ยวน้องกระตังให้พ่อเติร์ก แกะให้นะ เนี่ยพ่อเติร์กกำลังจะแกะให้อีก
มันอร่อยที่สุดมากเลย
หนึ่งลูก ไหนลองพูดสิรู้สึกยังไงครับกินแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกเหมือนอร่อย
เหมือนอร่อยสด ไปแล้วสดชื่นไหมครับ ไหนหน้าสดชื่นเป็นยังไง หน้าสดชื่นน้องกระตังชอบปั่นจักรยาน ทุกวันเลยนะคะทุกเช้าทุกเย็น
เช้าเย็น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 
นี่ เห็นไหม นี่เนื้อมันแบบ
จะแกะไม่ให้น้ำมันแตกนะ
เด็ดออกสดๆจากต้นนะคะ คือกินเวลากินจะฉ่ำมาก อร่อย มากนะใช่ไหมน้องกระตัง
ใช่
ฟังจากเสียงกินไหนลองกินโชว์สิ อร่อยใช่ไหมครับ อร่อยมาก
อะไร
อะไรติดไม่ใช่มันเป็นเนื้อ
มันเป็น
เม็ดมันเฉยๆให้มันติดเม็ดเฉยๆ โอเค บ๊ายบาย อร่อยครับ <laughs> หน้าตาตอน <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ กินลิ้นจี่กันนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายกระตัง
ย บ๊ายบายแล้วบาย
ทำหน้าหวานๆหน่อย หวาน <laughs>